สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกเพชรยินดีนะครับมวยมันสนั่นเมืองที่รังสิตนะครับก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดนะครับช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็รับชมได้ต่อทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตอน สองทุ่มครึ่งนะครับก็พักกินน้ำกินข้าวครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้มวยมีทั้งหมดแปดคู่นะครับช่วงละสี่คู่นะครับไปดูช่วงแรกก่อนเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ ไวท็อปสิทธิ์ผู้กองสาวเพชรบุรีครับเจอกับเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ไวท็อปมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปดนะครับลดไป หนึ่งจุดแปด ขณะที่เดวิดเนี่ยมาขาดนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเดวิดนะครับเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับส่วนคู่ที่สองครับเพชรสองแลละไวมวยไทยนะครับเจอกับทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ เพชรสองแลมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า นะครับขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเพชรสองแลก็ซ้อมลาไวมวยไทยนะครับขณะที่ทองเนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบหกก็ซ้อมอยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็คู่นี้ชอบไปที่เพชรสองแลนะครับส่วนคู่ที่สามครับเพชรกาก้าชวดบางแสนนะครับเจอกับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเพชรกาก้ามา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า นะครับลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับขณะที่มณีแดงเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับลดด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรกาก้านะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับ เพชรสองแสนเพชรเจริญวิทย์นะครับเจอกับลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไสทองนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เพชรสองแสนก็มวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์นะครับอยู่กับทีมงานพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันนะครับ เมื่อเช้าก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับขณะที่ลุงวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไสทองก็ มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเจ๊จิ๋วบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทเตี้ยสั้นอาวุธหนักแรงนะครับ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ นะครับลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่ลุงวิทยานะครับชอบลูกหนักลูกแรงครับประเภทตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าหัวใจโตส่วนช่วงที่สองนะครับ ลมร้อนสรัตนาลุ่งโลดนะครับเจอกับลุงสามบีกออดิศักดิ์นะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับลมร้อนมา หนึ่งร้อยสามจุดห้า ก็ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับขณะที่ลุง สามบี นะครับลุง สามบี ก็มา หนึ่งร้อยสามจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับคู่นี้ชอบไปที่ลมร้อนนะครับลมร้อนสรัตนาลุ่งโลดนะครับ รัตนลุ่งโลดนะครับแล้วก็คู่ที่สองช่วงที่สองนะครับพลายทองคำออโต้อาวันนะครับเจอกับลายมังกรเปิ้ลนครนะครับคู่นี้เวทเล็กๆนะครับพิกัดร้อยปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลายมังกรนะครับลายมังกรเปิ้ลนครนะครับก็มีพี่เปิ้ลนครให้การสนับสนุนนะครับส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับคู่ที่สามช่วงที่สองนะครับเพชรสายันโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับวันนี้เจอกับเพชรใหม่ดาบรันสารคามนะครับคู่นี้ ชกกัน หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรสายันนะครับเพชรสายันโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับแล้วก็คู่เอกช่วงที่สองนะครับ สำริดน้ำจิ้มดาวลันสารคามนะครับวันนี้เจอกับน้องบี บีบอยบ็อกซิ่งยิมนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ สำริดมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสอง ครับขณะที่น้องบีนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า โอ้ลดไปสองปอนด์กว่าเลยนะลดไป สองจุดห้า ครับคู่นี้ชอบไปที่สำริดนะครับน้ำหนักสบายๆนะครับมีโอกาสนับน็อกกันนะครับคู่นี้ไปสรุปมวยชอบผมนะครับรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองที่รังสิตวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับชอบเพชรกาก้านะครับเพชรกาก้าเจอกับมณีแดงชอบเพชรกาก้านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเพชรสองแสงเจอกับรุ่งวิทยาชอบเจ้ารุ่งวิทยานะครับแล้วก็คู่เอกช่วงที่สองนะครับสำริดเจอกับน้องบีชอบไปที่เจ้าสำริดนะครับเพชรกาก้ารุ่งวิทยาและก็น้องบีนะครับเอ้ยไม่ใช่และก็เจ้าสำริดนะครับสำริดเพชรกาเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเจ้าเพชรกาก้าเพชรสองแสงและก็ สำริดนะครับเพชรกาก้าเพชรสองแสงและก็สำริดนะครับมวยชอบของผมวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ